ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
เหรียญเหนือดวงรุ่นสองวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาหรือว่าหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับเกจิดังแห่งภาคอีสาน
ค่ะ
เหรียญเหล่านี้ครับคุณขวัญคุณผู้ชมครับ
ยังจองได้อยู่อีกเหรอคะ
ไม่แน่ใจว่าทันหรือเปล่าแต่เมื่อวานนี้นะทีมงานในสตูดิโอของเราบอกเลยว่า
สิคะ
ต้องการจองเหมือนกัน
อืม
ไม่ได้ไม่ทันฮะคือคนต้องการกันเยอะมากครับดูบรรยากาศกันหน่อยครับเมื่อวานนี้ครับแปดมิถุนายนบริเวณชมรมอนุรักษ์พระเครื่องเมืองขอนแก่นริมบึงแก่นนครคุณดูฮะ
ไม่ได้ อ๋อ
มืดฟ้ามัวดินซ้ายก็เต็ม
โอ้โห
ข้างหน้าตรงนู้นก็แน่นฮะ
อืม
ที่จอดรถรถแน่นเอียดเลยครับคนเยอะมาก บริเวณชมรมอนุรักษ์พระเครื่องเมืองขอนแก่นริมบึงแก่นนครครับที่ขอนแก่นประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเป็นหมื่นฮะเดินทางเข้ามาในพื้นที่ตั้งแต่ช่วงกลางคืนวันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับ รอคิวจองเหรียญเหนือดวงรุ่นที่สองครับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของพระราชวัชระธรรมโสพลหรือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับประธานที่ปรึกษาคณะสงฆ์วัดพระธาตุหมื่นหิน ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ คนเยอะมากนะคุณขวัญคุณผู้ชม
อืมเยอะเยอะจริงๆคุณดูเลยคะเนี่ย
ล้นออกมาข้างนอกอะครับ
จะจะไม่มีที่เดินแล้วค่ะ
หลวงปู่มหาศิลานะครับเป็นประธานที่ปรึกษาคณะสงฆ์วัดพระธาตุหมื่นหินวชิระโสพลยานบ้านทุ่งกระเดาอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับตำรวจต้องมาช่วยดูแลเรื่องความสงบเรียบร้อยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรครับรอบๆ
อ่ะนะครับสวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับวันนี้นะครับนะมารีวิวพระที่คนทั้งประเทศรอคอยนะหลายท่านน่าจะ เดาถูกนะว่าเป็นพระรุ่นไหน ที่คนทั้งประเทศเขารอคอยกันอยู่ตอนนี้นะที่คนเขาอยากได้กันตอนนี้คงเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นอกจากเหรียญเหนือดวงสองหลวงปู่ศิลาครับนี่เลยฮะเห็นไหม เหรียญเหนือดวงสองครับนี่นะ เขาเข้าคิวต่อคิวกันโอ้ยนะครับไม่ต้องสืบเลยนะครับนะวันนี้นะผมมีมาให้ทุกท่านได้รับชมนะผมคิดว่านะผมน่าจะเป็น YouTube เพียงเจ้าเดียวในเมืองไทยที่กล้านำเหรียญที่แพงกว่าทองคำมาแกะลง YouTube รีวิวให้ทุกท่านได้ชมทุกซอกทุกมุมในวันนี้นะครับและผมนำเสนอนะครับรายการแรกก่อนเลยคือรายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดคือเหรียญหล่อนะนี่นี่เดี๋ยวให้ดูก่อน รายการที่เจ็ดคือเหรียญหล่อโคตรมวลสารนะครับสร้าง สองพันสอง ร้อย เก้าสิบเก้า เหรียญผมมีแค่สามเหรียญนะครับบอกไว้ก่อนว่าเหรียญนี้แพงกว่าทองคำครับนะบอกไว้ก่อนนะครับนะราคาไม่ต้องสืบในกลุ่มเขามีกลุ่มกันท่านเข้าไปดูได้นะท่านไม่ต้องถามผมหรอกว่าเขาเล่นกันเท่าไหร่นะเพราะถ้าผมพูดไปท่านจะว่าผมโม้ท่านเข้าไปกดดูในกลุ่มได้เลยกลุ่มหลวงปู่ศิลาตอนนี้มีคน สามแสนเจ็ดหมื่น คนครับนะท่านเข้าไปดูได้เลยนะเดี๋ยวจะหาผมโม้นะแต่บอกก่อนว่าเล่นกันแพงกว่าทองคำณชั่วโมงนี้เหตุใดจึงได้รับความนิยมนะฮะจริงๆแล้วเนื้อเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเนื้อที่พิเศษมากเหรียญหล่อโคตรมวลสารนะฮะ นี่เลยนะครับผมจะให้ดูรายละเอียดที่อาจารย์ลิงนะเป็นผู้จัดสร้างเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิใกล้ชิดหลวงปู่นะเขาลงไว้ใน Facebook ของเขารายละเอียดนะ ลงไว้เป็นข้อมูลนะมวลสารอุดล็อกเก็ตและเหรียญหล่อนะครับล็อกเก็ตเหนือดวงนะเหนือดวงรุ่นสองนะใช้มวลสารปิดตารวยไม่ยั้งองค์ชำรุดนะบทเป็นเนื้อผงสมานกับกาวพิเศษนะสองมีโลหิตหลวงปู่ศิลาด้วยนะสามมีเส้นเกศาที่หลวงปู่เมตตาโกนให้เฉพาะการนี้โดยเฉพาะ สี่นะครับมีน้ำตาหลวงปู่ศิลาที่หลั่งออกมาด้วยความปลื้มปิติสุขในคราวสร้างถนนอิ่มบุญที่วัดพระธาตุหมื่นหินครั้งนั้นผมก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย นะครับแล้วก็ห้านะมีข้าวก้นบาทหลวงปู่ครับนะหกนะมีผงยาที่หลวงปู่เมตตาให้ฝนสมุนไพรของท่านเองเจ็ดนะเฉพาะล็อกเก็ตฉากทองจะมีเล็บหลวงปู่ด้วยเนื่องจากมีจำนวนจำกัดจึงใส่เฉพาะชุดฉากทองนะส่วนเหรียญหล่อนะเหรียญหล่อนั้นหลวงปู่เดินทางไปเททองเองครับนะมี มวลสารคือขวานฟ้ายี่สิบห้าชิ้นนะเกศพระและมวลสารที่หลวงปู่มอบให้นะทองสำเร็จ มวลสารที่พี่น้องส่งมาทั่วฟ้าเมืองไทยนะมีพระกิ่งวชิระโสพลยาน เหรียญหล่อหลวงปู่โลหะทุกรุ่นทองคำที่หลวงปู่มอบให้เหรียญเหนือดวงรุ่นหนึ่งก็นำมาหลอมด้วยเป็นเนื้อเงินเลขซ้ำสองเหรียญใส่ หนึ่งเหรียญในอ่าเป็นชนวนมวลสารหล่ออีกหนึ่งเหรียญใส่ในเนื้อเงินและลงยาด้วยนะครับเหรียญหล่อชนวนมวลสารเหนือดวงแผ่นชนวนมวลสารมงคลจักรวาลหนึ่งร้อยสิบสามคณาจารย์น่าเห็นนะนี่นี่รายละเอียด อาจารย์ลิงเขาลงไว้นี่นี่นี่หน้าตาจะเป็นชนิดถ้าเป็นล็อกเก็ตนะฮะ นี่นี่นี่นะครับ มวลสารนะครับวันนี้ผมก็มีล็อกเก็ตด้วยนะ นี่เหรียญหล่อจะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับนี่นี่ นี่เลยนะครับเหรียญหล่อหน้าตาแบบนี้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะสำหรับรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนี่เลยนะฮะ รายการที่เจ็ดผมมีสามองค์นะเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นะครับรายการที่เจ็ดเดี๋ยววันนี้แกะให้ชมนะครับ อ่ะมาดูกันครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟสักนิดนึงนะฮะ จะได้มองเห็นนะครับ รายการที่เจ็ดครับจริงๆแล้วซีลเดิมเนี่ยราคาดีมากนะ ผมเนี่ยมาแกะให้ท่านชมนะครับ นี่เลยดูกล่องกันก่อนนะวันนี้จะรีวิวพระแท้ให้ท่านชมนะครับท่านดูไว้ให้ดีนะอนาคตมันมีเก๊แน่นอนนะครับอนาคตมีเก๊แน่นอนวันนี้ผมกล้านำพระแท้นะทุกองค์ที่ผมลงใน YouTube เนี่ยนะมูลค่าหลักเนี่ยเป็นแสนนะที่ผมเช่ามาเนี่ยนะผมลงทุนเป็นแสนเพื่อที่จะนำพระแท้มารีวิวให้ท่านชมไม่มีใครกล้าทำไม่มีใครกล้าลงทุนเช่นนี้เพราะอะไรผมอยากให้ท่านเห็นพระแท้ก่อนฉีดวัคซีนให้ท่านก่อนป้องกันพระเก๊ก่อนนะ ฉีดวัคซีนป้องกันพระเก๊ให้ท่านก่อนคนอื่นเลยนะครับเอามาดูกันนะครับนี่คือลักษณะของกล่องนะฮะจะเป็นออกเงินเงินแบบนี้สำหรับรายการที่เจ็ดนี้นะตัวหนังสือเป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่เห็นนะ อ่ะดูด้านในครับเปิดขึ้นมานะครับ นี่นี่คือเหรียญหล่อครับนี่นะฮะผมจะขออนุญาตไม่แกะออกจากถุงแล้วกัน นี่นะฮะ ผมเฝ้าดูมาหลายวันแล้วนะผมว่าจุดที่เหมือนกันอยู่จุดหนึ่งสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะก็คือหลวงปู่จะมีไฝตรงเขาเรียกอะไร ตรง จมูกครับเขาเรียกปีกจมูกเนาะเนี่ยผมจะซูมให้ท่านดู หลวงปู่จะมีไฝตรงนี้ นี่ เห็นไหม มองเห็นไหมครับผมไม่มีอะไรชี้เนาะ เห็นตรงปีกจมูกหลวงปู่ไหมเนี่ย นี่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  จะต้องมีทุกเหรียญนะฮะไม่ว่าจะเหรียญหล่อเหรียญปั๊มเนี่ยผมสังเกตดูแล้วนี่ จะมีไฝเม็ดโตๆเป้งๆเลยตรงตรงเนี่ยเห็นนะเป็นเนื้อเกินเห็นไหมครับ ตรงปีกจมูกหลวงปู่เห็นตรงเล็บผมไหมนี่นะท่านลองไปส่องดูนะท่านไหนมีนะ เนี่ยถ้าที่ผมสังเกตมาเหรียญแท้ต้องมีไฝตรงนี้ครับนี่นะจุดพิจารณานะครับจุดแรกเลยนะ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ นี่นี่นี่ น่าจะมองเห็นอยู่เนาะส่วนจุดอื่นอย่างไรท่านลองไปพิจารณาดูนะถ้าที่ผมสังเกตผมเห็นไฟตรงนี้แหละ มีทุกเหรียญเลยนะส่วนอย่างอื่นท่านลองไปพิจารณาดู นะครับนี่คือด้านหลังครับ หลังยันเหนือดวงครับ วัดพระธาตุเมืองหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ พระราชวัชรธรรมโสพล ศิลาสิริจันโทอายุแปดสิบปีนะเป็นที่ระลึกอายุวัฒนมงคลแปดสิบปีครับพศหกเจ็ดนะครับ นี่นะครับ โอ้สวยมากต่อโคด สอสลา นี่ แล้วก็ลอลิงดาวกระจายนะย่อมาจากศิลา องค์นี้เลขสองศูนย์หกแปดครับนี่ สองศูนย์หกแปดนะครับ ผมขออนุญาตนะไม่แกะถุงแล้วกันนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตส่องส่องแบบอย่างนี้เลย ส่องแบบคาถุงเลยนะฮะ ขออนุญาตไม่แกะถุงแล้วกันนะเพราะว่า อ่าเดี๋ยวดู นี่เห็นไหม เห็นไฟหลวงปู่ไหมฮะ ยังยังไม่อยากแกะถุงนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เนี่ยเหนือดวงสองครับ เนี่ยตรงจมูกหลวงปู่ท่านเห็นไหม มองเห็นไหมเอ่ยนะครับเนี่ยก็จะมี มีเป็นเหมือนไฟนะเม็ดใหญ่ๆเลยนะตรงปีกจมูกนะ นี่ด้านหลังครับ นี่นะครับ สวยนะครับสำหรับเหรียญหล่อนะวันหน้าก็จะ แตกต่างกันออกไปแล้วแต่มวลสาร อันไหนจะเด่นกว่ากันเนาะ แต่ทุกท่านน่าจะดูออกนะวันณะของพระ เนี่ยเลข สองศูนย์ สองศูนย์หกแปดครับอ่ะโอเค นะครับเพราะว่ามันส่องไม่เห็นหรอกเพราะผมไม่ได้แกะถุงนะฮะ เนี่ยนะครับ พระสวยมากลูกค้าดูเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บนึงนี่ มองเห็นไหมเอ่ย สวยๆครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ โหเก็บกันยาวๆเลย นะเก็บกันยาวๆเลยถ้าไม่มีใครมาขอแบ่งก็จะเลี่ยมห้อยคอทั้งหมดนี่แหละ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปลงในกลุ่มหลวงปู่ศิลาให้ดู นะครับสวยมากเลยนะครับ เป็นบุญตาที่ได้เห็นว่าอย่างนี้ดีกว่าเหนือดวงหนึ่งเรา เราเอื้อมไม่ถึงนะใช้คำว่าเราเอื้อมไม่ถึงแล้วเหนือดวงหนึ่งนะฮะ ราคาเนี่ยทองแดงเนี่ยล่างๆนะเหนือดวงหนึ่งนะหกหมื่นนะครับตอนนี้นะ ถ้าต่ำกว่านั้นอย่าไปเอานะ ท่านไหนที่จะเข้ามาเล่นหลวงปู่ศิลา แล้วอยากได้พระแท้แต่เป็นพระถูกนะ มันไม่มีหรอกครับ ผมจะบอกว่า ถ้าท่านเข้ามาเล่นหลวงปู่ศิลาในช่วงนี้ผมจะเรียนอย่างนี้ หลวงปู่ศิลาช่วงนี้ท่านดังครับ และด้วยการที่ท่านดังก็จะมีคนเข้ามาเล่นวัตถุมงคลท่านเยอะคนต้องการเยอะคนศรัทธาเยอะ วัตถุมงคลก็สร้างน้อยนะเรื่อง demand กับ supply นะเมื่อความต้องการมาก แต่จำนวนมีน้อย ราคามันย่อมดีดตัวสูงขึ้นเป็นเรื่องธรรมดานะใครที่นะ อ่าอยู่กับหุ้นอยู่กับธุรกิจน่าจะทราบดีในจุดๆนั้นนะ หากใครที่คิดว่านะจะเข้ามาเล่นในช่วงนี้ท่านต้องทำใจว่าท่านต้องเจอพระแพงอยู่แล้วหากท่านต้องการพระแท้ แต่ถ้าท่านบอกว่าเฮ้ยผมงบน้อย ผมสู้พระแท้ไม่ไหว ผมต้องการเล่นพระปลอมก็แล้วแต่ท่านนะราคาถูกๆก็มีหลักร้อยร้อยเก้าเก้าใน Lazada ก็มี <laughs> ก็ว่ากันไปนะฮะก็ว่ากันไปในจุดๆนั้น แต่หากท่านอยากได้นะผมแนะนำนะ หากท่านอยากได้พระของหลวงปู่ศิลาที่เป็นพระแท้และราคาไม่สูง มีสองวิธีครับ หนึ่ง ท่านต้องเข้ามาเล่นหลวงปู่ศิลา ก่อนที่หลวงปู่ศิลาจะดังครับนี่นี่คือประการแรกเลยนะใครที่เข้ามาเล่นหลวงปู่ศิลาก่อนหลวงปู่ศิลาจะดังยกตัวอย่างเช่นผมคนหนึ่งแหละนะเล่นหลวงปู่ศิลาตั้งแต่ปีหกสามนะครับนะเพราะนั้นแล้วผมผ่านมาหมดแล้วเหรียญละร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยนะครับนะผมผ่านมาหมดแล้วราคานั้นนะฮะใครที่เข้ามาเล่นพร้อมผมใครติดตามผมมามากกว่าห้าปีท่านน่าจะรู้ดีผมลงหลวงปู่ศิลาตั้งแต่ปีหกสาม หกสี่นะตั้งแต่เจริญพรล่างใครจำได้ใครเคยเช่าผมไปนะยกมือขึ้นหน่อยนะนี่คือวิธีที่หนึ่งครับแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะฮะเพราะว่าท่านดังแล้วนะมันมันย้อนเวลากลับไปไม่ได้แล้ว วิธีที่สองครับนะที่ท่านจะได้เช่าพระของหลวงปู่ศิลาที่เป็นพระแท้และราคาไม่แพงก็คือท่านต้องรอครับ รออะไร รอให้หลวงปู่ศิลาเลิกดังนะจะอีกกี่ปีไม่รู้นะรอไปก่อนรอให้ท่านเลิกดังแล้วราคาพระอาจจะเบาลงนะอันนี้ผมคิดว่านะแต่อีกกี่ปีไม่รู้ครับห้าปีสิบปีก็ไม่รู้นะท่านก็ต้องรอถ้าท่านบอกว่าเฮ้ยผมเช่าไม่ไหวหรอกตูมตามราคามันสูงนะผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นหลวงปู่ศิลาก็ช่วงที่ท่านดังนี่แหละนะแต่ผมศรัทธาศรัทธาท่านท่านก็ต้องต้องเล่นพระ ต้องเจอราคาสูงแหละครับนะถ้าท่านบอกว่าท่านศรัทธาช่วงนี้นะเพราะตอนนี้หลวงปู่ศิลาท่านดังครับนะสมัยก่อนนะไม่ต้องย้อนไปไกลเลยครับ เหรียญพระพุทธเจ้าสิบชาติเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยครับปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ทองแดงผมลงไว้เหรียญละห้าร้อยบาทยังไม่มีใครปิดกับผมสักเหรียญเลยครับ แต่ผมไม่ได้เสียใจครับเพราะผมศรัทธาหลวงปู่อยู่แล้วเหรียญทองแดงยังเก็บอยู่กับผมเต็มเลยพอมาเดือนเมษาท่านรู้ไหมว่าเหรียญละห้าพันเขาก็ซื้อกับผมครับ เพราะอะไรเพราะหลวงปู่ดังแล้วคนเริ่มรู้จักแล้วตอนนั้นหลวงปู่คนยังไม่รู้จักครับผมเปิดเหรียญละห้าร้อยทองแดงเมื่อต้น ปีใหม่ฮะไม่มีคนเอาสักคนครับนะ มันก็เป็นอย่างนั้นศรัทธาย่อมมาตอนพระแพงนะ <laughs> เขาว่าอย่างนั้น <laughs> ตอนตอนพระไม่ดังไม่มีศรัทธากันนะ ตอนพระไม่ดังไม่มีศรัทธากันพอพระเริ่มดังผมก็ศรัทธาคนนี้ก็ศรัทธาคนนั้นก็ศรัทธา ก็ต้องเจอของแพงแหละครับถ้าท่านมาศรัทธาตอนนี้นะครับเพราะนั้นแล้วการที่จะเล่นพระหลวงปู่ศิลาเนี่ยนะหรือพระเกจิอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่นะ หากท่านจะเล่นพระแท้แล้วอยากได้ราคาที่ไม่แพงหนึ่งท่านต้องเข้าไปเล่นก่อนที่หลวงปู่จะดัง เก็บก่อน ผมถึงเอาวัตถุมงคลพระใหม่ที่ทันหลวงปู่แท้หลวงปู่องค์นั้นองค์นี้มาให้ท่านลงใน YouTube เพื่อว่าให้ท่านเก็บไว้ก่อนนะก่อนที่พระจะดังพอพระดังแล้วท่านก็งัดตรงนี้ออกมาโชว์เขามาขายเขาท่านก็ได้กำลีกำไรไปเลี้ยงครอบครัวของท่านนะนี่คือการเล่นพระนะครับ วิธีที่สองก็คือรอให้ พระเกจิอาจารย์ท่านนั้นกระแสเบาลงลดลงแล้วท่านก็เข้าไปเล่น ท่านก็ต้องรอนะ หนึ่งคือท่านตัดสินใจเล่นก่อนเลยเล่นก่อนคนอื่นเขาเลยสองนะก็เล่นทีหลังเขาเลยนะก็มีสองวิธีแต่หากถ้าท่านเข้ามาเล่นมาเล่นพร้อมเขาตอนที่พระดัง ท่านต้องเจอของแพงถ้าท่านอยากได้พระแท้ แต่ถ้าท่านบอกว่าเอ้ยพระแท้ผมไม่สู้ผมไม่เอา ผมสู้ไม่ไหวผมเอาของเก๊แล้วกันก็แล้วแต่ท่าน <laughs> Lazada ก็มี <laughs> Shopee ก็มีนะแล้วแต่ท่านอันนั้นเป็นเหตุผลส่วนตัวของท่านนะอันนี้คือผมแนะนำนะสำหรับน้องๆหนูๆนะที่เข้ามาเล่นพระในช่วงนี้หลายหลายเด็กเด็กรุ่นใหม่นะติดต่อมาผมเยอะมาก อยากจะเล่นพระมีเงินโกงเงินก้อนอยากจะลงทุนพระ ถามว่าแนะนำ ให้ให้เก็บรุ่นไหนดีผมก็แนะนำหลวงปู่ศิลาครับ เพราะตอนนี้หลวงปู่ศิลาซื้อง่ายขายคล่องที่สุด ซื้อง่ายขายคล่องที่สุดสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันทีท่านจะหาผมขี้โม้ท่านเข้าไปดูในกลุ่มกลุ่มเขามีครับกลุ่มหลวงปู่ศิลาท่านเปิดเข้าไปดูครับกลุ่มเขามีครับมีหลักฐานครับว่าเขาขายได้จริงครับนะท่านไม่ต้องดราม่าครับท่านเข้าไปดูได้เลยนะครับอันนี้จึงเป็นเหตุผลนะครับอ่ะพูดนอกเรื่องซะเยอะเลยนะครับอ่ะมาดู องค์ถัดไปนะครับ อ่ารายการที่เจ็ดเช่นกันนะครับนี่เลย ขออนุญาตขยับกล้องก่อนนะครับ อ่ะ นี่นะฮะเปิดขึ้นมาครับ เลขอะไรครับมวลสารดีอย่างนี้นะครับ โอ้โห วันนี้ผมมีล็อกเก็ตให้ชมด้วยนะฮะ ล็อกเก็ตก็มีท่านชมด้วยนะครับวันนี้ ล็อกเก็ตที่บอกว่ามีมวลสารหลวงปู่อัดแน่นนะนะฮะ โอ้โห เนี่ยท่านเห็นไหม ที่ผมบอกเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยจะมีไฟตรงนี้นะท่านลองสังเกตดูนะครับนี่ มีมีไฟตรงเนี้ยตรงเขาเรียกอะไรปีกจมูกเนาะ ปีกจมูกหลวงปู่นี่นี่นี่ตรงนี้นี่ตรงเล็บผมเห็นไหม ไม่ต้องดูเล็บผมนะดูนี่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 เห็นไหม อันนี้เลข หนึ่งเก้าแปดหกครับนี่นะครับ หนึ่งเก้าแปดหกนะฮะ สวยครับ ใครอยากจะเล่นเล่นได้เลยตอนนี้ครับนะซื้อวันนี้พรุ่งนี้ขายได้กำไรเลยนะครับ หลวงปู่ศิลาเนี่ยเป็นพระที่ซื้อง่ายขายคล่องที่สุดแล้วชั่วโมงนี้ นะ เก็บไว้มีแต่กำไรครับผมชั่วโมงนี้ ใครอยาก เล่นพระแล้วมีกำไรต้องเล่นหลวงปู่ศิลานะชั่วโมงนี้ผมแนะนำเลย นะครับอ่ะโอเคนะองค์นี้ผ่านไปเนาะ เราจะไปกันอย่างไวนิดนึงนะ <laughs> นะตอนนี้สิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับเพราะว่านะผมจะพยายามที่จะฟิกเวลานะไม่คลิปมันนานเกินยี่สิบนาทีผมก็พูดมาซะยาวแล้วนะ มาดูเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับองค์นี้ สวย นี่เลย องค์ผมจะมาดูผมจะได้เลขที่สวยบ้างไหมอันนี้เลขสองศูนย์หกหกนะ นี่สีสวยนี่นี่ผมบอกเห็นไหมนี่นี่ ท่านเห็นหรือเปล่าเห็นที่ผมบอกหรือเปล่านี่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  นี่นะมีไฟเห็นป่ะ นี่นี่นะฮะ มีไฟตรงตรงตรง ปีกจมูกของหลวงปู่เนี่ยนะ ต้องมีไฟอย่างนี้เลยนะครับ เอามาดูเนื้ออื่นว่าจะมีไฟอย่างนี้ไหมนะครับมาดูกันนะอ่านี่นะครับ เลขสองศูนย์หกหก มาดูเนื้ออื่นกันบ้างนะครับ ทีนี้นะจะได้ให้ดูเอ่อเป็น รายการอ่ารายการที่แปดแล้วกันนะรายการที่แปดอ่าดูรายการสักนิดหนึ่งประกอบนะครับรายการที่แปด รายการที่แปดก็จะเป็นเนื้อ นวะโลหะเต็มสูตรสร้าง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญขึ้นชื่อว่านวะโลหะเต็มสูตรเขาจะมีทองคำผสมใส่ด้วยนะครับ สายหลวงปู่ศิลาเนี่ยจะผสมทองคำใส่ในนวะด้วยนะครับ ของแท้เลยนะฮะนี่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  เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเจาะห่วงใส่ห่วงเลข สองหกสี่นี่คือนวะโลหะครับ สายหลวงปู่ศิลาเนี่ยนวะแท้ครับทุกท่าน นี่เห็นไหมที่ผมบอกว่ามีไฟเห็นไหมนี่นี่นี่ ถ้าลองไปส่องดูนะนี่นี่เห็นไหม ไฟเม็ดเบลิ่มเลยเม็ดเป้งๆเลยตรงตรง ตรงปีกจมูกหลวงปู่นี่จะมีไฟเลยเห็นไหม อ่าเนี่ยเนี่ยมีไฟนะครับ นี่นะด้านหลัง ส่วนจุดอื่นท่านลองไปส่องดูนะเดี๋ยวผมจะลองนั่งส่องดูอีกทีแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกทีว่าตรงไหนเหมือนกันบ้างอะไรยังไง นะครับแต่ที่แน่เนี่ยผมดูคร่าวๆตรงนี้คือมีไฟเนี่ยนะมีไฟทุกเหรียญเลยนะครับนะเหมือนเป็นจุดตายจุดหนึ่งนะ มีไฟตรงนี้เลย เนี่ยผมนั่งดูเนี่ยนะ มีไฟทุกเหรียญเลยนะ เลขสองหกสี่ครับ สวยนะครับ โอ้โหนี่คือนวะโลหะนะครับ เลขสองหกสี่ครับ ท่านไหนอยากนะบูชาก็ติดต่อเข้ามาสอบถามราคาได้นะเพราะผมไม่แจ้งราคาเพราะว่าราคาพระคือตัวเนี้ย ราคาพระไม่นิ่งขยับขึ้นตลอดนะครับต้องเรียนอย่างนั้น ต่อไปรายการที่อันนี้รายการที่เก้าครับเป็นชุดกรรมการฮะ เดี๋ยวดูดูไปรายการก่อน รายการที่เก้าเป็นชุดกรรมการนะฮะชุดกรรมการนะครับสร้าง หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ชุดนะครับประกอบไปด้วยนวะโลหะหน้ากากเงินต่อเก้าโค้ดสัตตะโลหะหน้ากากเงินต่อเก้าโค้ดแล้วก็ทองทิพย์หน้ากากเงินต่อเก้าโค้ดครับ อ่ะมาดูกัน นี่คือชุดกรรมการครับ ชุดกรรมการตอนนี้เขาขายกันนะในกลุ่มนะครับนะเกินครึ่งแสนนะบอกงี้ดีกว่า เกินครึ่งแสนนะท่านคิดดูว่าครึ่งแสนเท่าไหร่ ชุดกรรมการตอนนี้นะขายกันในกลุ่มนะเกินครึ่งแสนนะครับ ผมไม่บอกเป็นตัวเลขแล้วกันท่านคำนวณดูแล้วกัน ว่าไอ้ครึ่งแสนนี่มันเท่าไหร่นะอันนี้ดูให้ดู นะครับนี่คือกล่องนะครับชุดกรรมการนะนี่นี่ เป็นแบบนี้เปิดขึ้นมาครับ ไอ้ชา โอ้โห นี่นะครับสวยจริงๆเลย นะครับ อ่ะมันจะมีสามเนื้อนะครับก็จะมีสามเนื้อก็จะมี มีนวะหน้ากากเงินสัตตะหน้ากากเงินแล้วก็ทองทิพย์หน้ากากเงินครับผม อันนี้ทองทิพย์หน้ากากเงิน ส่วนนวะน่าจะเป็นอันนี้ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกันนะตอกเก้าโค้ดนะครับ นี่เลย ชึบ ตอกเก้าโค้ดเลยนะฮะเลขสองเก้าครับ เนี่ยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยต่อเก้าโค้ดต่อคำว่าศิลา เก้าโค้ดนะ เป็นหน้ากากเงินครับ นี่นะครับ เลขสองเก้าครับ อันนี้เป็นนวะครับผม สวยมากเลย นี่นะฮะ ไม่รู้ว่าเลขเดียวกันหรือเปล่าเอามาดูสัตตะหน่อยนะครับ สัตตะโลหะนี่ขอบก็จะเหลืองๆอย่างนี้สัตตะนี่นี่ขอบ สัตตะโลหะ นี่นะครับ โอ้เลขสองเก้านะชุดเดียวกันเลย เลขสองเก้านะครับ ชุดเดียวกันเลยนะครับนี่ สวยๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยหน้ากากก็มีไฟเห็นไหม นี่นี่นี่ นี่เห็นไหมตรงเล็บเนี่ยนะ เนี่ยโอ้โหหน้ากากนี่เห็นไฟชัดเลยเห็นไหมนี่นี่ตรงนี้ หน้ากากก็มีไฟเหมือนกันนะ ทุกท่านสังเกตดูนะครับนะฮะ ก็เป็นจุดพิจารณานะเนี่ยนะฮะเอามาดูทองทิพย์หน้ากากเงิน ทองทิพย์หรือทองฟ้าบาทอาจเป็นทองทิพย์นะเก้าโค้ดหน้ากากเงิน เลขสองเก้านะครับ เนี่ยมีไฟเหมือนกันเห็นนะ ทุกท่านนี่นี่นี่ มีไฟครับนี่นี่เห็นไหม เลขสองเก้านะฮะ นี่เลยนะครับ ดูพระแท้ครับดูให้สวยดูให้ชอบชอบแล้วติดต่อมาครับ ถ้าไม่ติดต่อมาท่านก็ไม่มีทางได้เป็นเจ้าของหรอกครับ <laughs> นะ นะแล้วแต่ท่านนะพิจารณาเอานะครับนี่นะสวยๆครับอ่ะผ่านไปนะครับ ผ่านไปนะครับ อ่ะขออนุญาตเก็บครับ ขออนุญาตเก็บครับผม รายการสุดท้ายครับนี่คือรายการที่สิบสองครับสิบสองเป็น รายการนี้ครับเป็นล็อกเก็ตหลังเหรียญเหนือดวงสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญอันนี้แหละที่ผมบอกว่ามีมวลสารต่างๆมีเกศาจีวรมีเล็บหลวงปู่อะไรพวกเนี้ยนะครับ สุดจริงๆนะรายการนี้ นำมาดูกันนะครับเป็นรายการที่คนใครที่เป็นสายหลวงปู่ศิลาเป็นลูกศิษย์นี่ฝันหากันมากเลยสำหรับรายการนี้ นะครับเป็นของมงคลทั้งนั้นเป็นมวลสารที่มันประเมินมูลค่าไม่ได้นะฮะ โอ้โห ล็อกเก็ตฉากขาวนะ ดูฮะ อู้สวยมากนะเดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟแป๊บหนึ่งนี่ท่านดู โอ้นะ โอ้โห ปาติโต อีพอยแม่งามครับองค์นี้ ใครได้ไปนะ เลขแปดสามองค์นี้ผมว่าผมน่าจะไปเลี่ยมใช้ดีกว่า มวลสารหลวงปู่ทั้งนั้นเลย แล้วก็ใช้ได้ทั้งสองด้านเลย เป็นทั้งล็อกเก็ตนะครับ แล้วก็เป็น เป็นเหรียญเหนือดวงเนื้อทองแดงด้วยเนี่ยเนี่ย คือยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวว่างั้นดีกว่า นะครับได้ทั้งทั้งล็อกเก็ตทั้งเหรียญเนี่ยเห็นไหม เหนือดวงทองแดงนี่คนก็ถามหากันเยอะเลย นะ เป็นทองแดงด้วยนะครับ เป็นทั้งล็อกเก็ตมีถูก รายการนี้ อ่ะซูมให้ดูหน่อย โอ้โหลูกค้าดู ผมว่ารายการนี้ต้องขึ้นคอผมแล้วแหละต้องเลี่ยมทองแล้วแหละผมว่ารายการนี้นะ อันนี้วันนี้ไปร้านทองเลยดีกว่า ไปหากรอบทองสวยๆ ห่มจีวรให้หลวงปู่กันป้าตัว รายการนี้ สุดสุดสุดอิหลีนะสุดจริงๆ ทุกท่านดูฮะ โอเลขแปดสามเสียด้วยฮะเนี่ย โอ้โห อีพออีแม่สุดสุดสุดจริงๆ สุดจริงๆ เหรียญนี้สุดจริงๆครับ โอ้โห มวลสารเส้นเกศาจีวรหลวงปู่อยู่ในนี้หมดเลยครับข้าวก้นบงก้นบาทอะไรต่างๆที่ผมกล่าวมาอยู่ในนี้หมดครับนะ เนี่ยนะท่านไหนฟังไม่ทันก็ไป ย้อนไปดูคลิปเมื่อต้นคลิปใหม่ที่ผมอ่านให้ฟังนะครับ มวลสารต่างๆนานานะที่ประเมินมูลค่าไม่ได้อุดอยู่ในเนี้ยนะท่านเห็นไหม ท่านเห็นไหมครับ โอ้โหสวยมาก หากใครได้ไปผมก็จะแสดงความยินดีด้วยนะถ้าท่านได้ไปท่านต้องเอาไปห้อยนะเอาไปใช้นะ นะ ดูครับนะใครอยากได้ก็ติดต่อมานะ ไม่อยากได้ไม่เป็นไรนะชมบารมีด้วยกันนะครับสาธุไปด้วยกัน นะครับนี่ สวยมาก นะครับนะเป็นผมเจ้าเดียวแหละท่านสามารถที่จะพิมพ์ค้นหาใน YouTube แล้วเข้ามาดูได้เลยพิมพ์ว่าตูมตามรีวิวพระนะครับท่านจะเจอช่องผมแล้วกดเข้ามาดูได้เลยนะมีผมเจ้าเดียวที่กล้านำเหรียญหลวงปู่ศิลามาลงรีวิวเพราะราคาสูงเจ้าอื่นเขาไม่กล้ามาหรอกนะครับเพราะราคาสูงครับผมนะมีตูมตามเจ้าเดียวที่กล้านำพระแท้มารีวิวให้ท่านชมต่อให้พระรุ่นนั้นจะแพงแค่ไหนก็ตามนะหากผมชอบผมเช่านะฮะ ผมชอบผมเช่านะครับนี่หลวงปู่ศิลานี่ผมเล่นท่านมาตั้งแต่ปีหกสามแล้วนะหลายท่านได้ติดตามผมมาแล้วจะทราบดี ตั้งแต่เจริญพรล่างที่ผมได้มาแต่ก่อนนะครับ ปลายปีหกสามนะฮะ ได้เอามาลง YouTube อยู่นะครับ โอ้โห สมัยออกสวนสงแกเปะครับเจริญพรล่าง ใครที่ได้ไปตอนนั้นเหรียญละเจ็ดร้อยนะตอนนี้ตอนนี้ผมว่าไม่สองหมื่นแล้วมั้งสามโอ้โห ผมว่าห้าหมื่นไม่อยู่อะนะเจริญพรล่างปีหกสามอะ ที่ผมได้มาทองแดงตอนนั้นได้มาสี่เหรียญนะครับ ผมเปิดเขาไปเหรียญละเจ็ดร้อยอะตอนนี้ผมว่า สี่หมื่นห้าหมื่นไม่อยู่นะตอนเนี้ยผมว่านะ โอ้สวยจริงสวยจริงสวยจัง สวยจริงไม่ติงนังครับรายการนี้คุ้มค่าจริงๆนะ คุ้มค่าการรอคอยมากเลยนะ สวยมากเลย อันนี้เอียงให้ท่านดู นี่เห็นไหมเห็นไฟไหมเนี่ย ไฟชัดเจนนะครับ สวยจริงๆฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้สวยมาก โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้จะขออำลาทุกท่านไปกับนี่ล็อกเก็ตนี่เลยนะครับใครสนใจรายการไหนก็ติดต่อเข้ามานะครับอยากจะ ชมภาพนิ่งเหนือดวงสองก็ติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ